กลับกันมากันอีกครั้งนะครับในเกม Sonic Force แล้วก็มีเรื่องแจ้งให้ทราบนะครับ ก็คือครั้งที่แล้วเนี่ยผมดันตัดฉากจบไปนะฮะ หลังจากที่สู้กับ Infinite ไปเดี๋ยวเปิดให้ดูว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่ครับฉากที่ 11นี่นะครับก็เป็นหลังจากที่เราชนะ Infinite มาได้แล้วนะ เยี่ยม นี่แกพัฒนาขึ้นจากครั้งที่แล้วที่เราเจอกันนะ แต่ว่าแกก็ยังแพ้ฉันอยู่ดี เอ้าแพ้ได้ไงวะกูชนะ เอาละครับโกงนะครับ ใช้พลังเวลามันใช้ตัวแดงๆเนี่ยเพื่อแบบเราจะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นะ นี่ครับล่วงไปแล้ว อย่างที่ฉันคาดเดาไว้เลย แกไม่ได้มีค่าพอที่ฉันจะสู้ด้วย นี่ครับ เหมือนอารมณ์เขาไว้ชีวิตเราแหละครับ ต้องรู้ให้ได้เลยว่าความลับของพลังเขาเนี่ยมันคืออะไร โอเคครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็กลับไปเริ่มกันที่เนื้อร่างหลักกันเลยนะฮะ ไป continue ต่อนะครับ แล้วก็มีเรื่องแจ้งให้ทราบอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ก็คือ จากคลิปที่แล้วเนี่ย spoil กันแหลกลานเลยทีเดียวนะครับในคอมเมนต์ คอมเมนต์กันแบบว่ามีสตินิดนึงนะฮะ <laughs> ไม่งั้นผมก็ไม่ค่อยอยากจะอ่านคอมเมนต์เท่าไหร่นะ โอเค ด่าน10ด่าน10อยู่ไหนวะ นี่ mission นะฮะ อวตารด่าน8ด่าน7อ๋อด่าน10อยู่นี่ครับ โอเค ไปกันเลย ด่าน Green Hill นะครับ Green Hill แบบ Green Hill Green Hill นะฮะ โอเค เราเล่นเป็นตัว Sonic ร่างคลาสสิกนะครับ แปะ เก็บไปก่อนนะฮะ
Area still
ตึ๊ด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 
here somewhere.
เล่นเป็น Sonic ร่างคลาสสิกนี่ต้องง่ายแน่นอนครับ คือมันจะเป็นแบบด่านแบบเล่นชิวๆนะฮะ ไม่ค่อยตายไม่ค่อยอะไรอย่างงี้มั้งเอ้ย เนี่ยฮะ เล่นเหมือนแบบว่าธรรมดาธรรมดาครับ และยิ่งเป็นด่าน Green Hill นี่ทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าเป็นด่านเริ่มต้นนะ เล่นไม่อยู่ดีเพลงมันเริ่มรวน ทำไมเพลงมันเริ่มเร็วขึ้น โอเค ตื้อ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 ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่นี่อุ้ยกับโลกก็เอาเฮ้ย อะไรวะ ผมอาจจะประมาทเกินไปนะฮะ โอเค งงเลย เอาใหม่ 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 จริงๆไม่น่าตายนะตรงเมื่อกี้ ตื้อตื้อตื้อจุดให้ตายมีเยอะต้องแยะ จุดให้ตายมีเยอะแยะนะฮะ โอเค เราจะค่อยๆไปครับ เราจะค่อยๆไป ตรงนี้เป็น roller coaster วนมา1จุดนะครับ โอเค เก็บเหรียญมาก่อน checkpoint ไว้อีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้มีของให้เก็บเรียบร้อยครับ ไปแล้วครับ ชนให้หมด
I see desert over
ชนให้แหลกลานฮะ
This is Green Hill, right?
ตื้อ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 เฮ้ย อะไรอ่ะ ออกไปทางซ้ายนะครับ ตรงนี้สปริงเด้งขึ้นมา หลังจากนั้นก็นี่ครับ ต้องยืนให้ได้ เอ้า <laughs> เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวนะ ต้องมายืนตรงนี้ให้ได้ โอเคครับ แล้วก็ขึ้นมาข้างบนอย่างนี้นะฮะ ตื้อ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 เอ้ยล่วงลงล่วงอ๋อ มาตรงนี้ต่อครับ นี่ฮะ ต แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ ด้านซ้ายเหมือนมีอะไรเก็บนะครับเมื่อกี้เห็นเต็มเลยโอเค ตื้อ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 โอเค ครับ เราค่อยๆเอ้ยเอาเฮ้ย โอ้คิดว่ามีโล่แล้วก็เลยประมาทอีกแล้วอะไรวะโอเคไม่ตายแล้วนะครับ อะไรวะตายไป2ทีเลยเหรอด่านคลาสสิก ด่านธรรมดายังไม่ตายเลย โถ่เอ้ยนี่ไงล่ะ ตื้อ เราค่อยๆค่อยๆมาครับไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ สัญญาณของเอ็กแมนอยู่ใกล้แค่นี้แล้ว ระวังตัวนะโซนิกจบแล้วครับ สบายสบายนะฮะอาจจะได้แค่ B นะครับด่านนี้ <laughs> ตายไป2ทีอุ้ยได้ A เลยครับอุ้ยเกือบ S ว่ะเฮ้ย S S โอ้โห ปิ้งเรียบร้อยครับ S จริงๆด้วยนะฮะ แล้วก็ยศขึ้นมาเป็น2 เอ้ย1เงิน2ทองแดงนะครับ โอเคเมื่อชนะด่านแล้วก็จะได้ชุดตามนี้นะครับ และถ้าเกิดเราได้ rank S เนี่ยนี่ครับมันก็จะได้ชุดพิเศษสำหรับ rank S อีกนะ นี่ได้ผ้าพันคอใหม่นะฮะ แล้วก็ได้หมวกกันน็อกใหม่นะฮะได้อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับช่างมันเถอะมันก็ไม่ได้สำคัญอะไร โอเคมาที่ด่าน11กันอย่างรวดเร็วเลยนะฮะ รูบี้ของเจ้าอินฟินิตนะ
And with
ฮะเขาบอกว่าการทำลาย
disposal of the Phantom Ruby prototypes.
ไอ้รูบี้อันเนี้ยมันเป็นการแบบทำให้ Phantom Ruby สมบูรณ์แบบ
Defective model.
นี่มันเป็นผลงานที่ผิดพลาด
The DNA of the
มันควรจะจดจำเฉพาะ DNA ของผู้ที่ใช้งานมันสิ
Only a being with my strength of will could ever activate it.
หมายความว่าไงไม่รู้ครับ
It doesn't matter now with the lab
ตอนนี้มันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว ด้วยห้องแลบที่อยู่ใน Mystic Jungle มันย้ำเตือนฉันว่าแกวิ่งไม่ทันโซนิกแล้วปล่อยให้เขาหนีไป
Powerless.
ใช่ แต่ว่าพลังเขาเนี่ยไม่มากพอที่จะต่อต้านฉัน ไม่มีอะไรต้องกังวล
That is a
แกปล่อยให้เจ้าเบ้นนั้นมันมีชีวิตงั้นเหรอ นั่นแหละที่น่ากังวลมากที่สุด
For you, perhaps.
สำหรับนาย
He has beaten you for decades.
มันก็ใช่ หรอกนะเพราะว่าโซนิกสามารถชนะนายได้มาตลอดแต่ว่าสำหรับฉัน
Him in
ฉันชนะเขาได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกัน โคตรมั่นใจครับ โคตรมั่นใจ ต้นแบบของ Phantom Ruby งั้นเหรอ แล้วโซนิกยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะ นั่นมันอะไรเนี่ย ไม่มีอะไร หรอก
We move forward
เราเดินหน้าต่อเถอะด้วยแผนเดิม และแน่นอนหลังจากที่แผนนี้สำเร็จแล้ว พวกกองทัพต่อต้านจะถูกกำจัด โลกนี้จะเหลือเพียงแต่ขี้เถ้า และกองทัพของเอกแมนจะเรืองอำนาจ
And the resistance will yield to the Phantom Ruby's power.
และพวกกองทัพต่อต้าน จะต้องกรีดร้องต่อพลังของ Phantom Ruby
All
มันดูเหมือนว่า Infinite นี่พยายามช่วยพวกเราอยู่หรือเปล่าวะหรือผมคิดไปเองวะ อะไรนะ นาย โอ้ชนไปครับ
I don't have time.
ฉันไม่มีเวลาสำหรับเรื่องนี้แล้วนะ โอเคครับ ตามไปครับ ตามไป โอเคนะครับ สู้กับเอ็กแมนแล้วนะฮะ นี่ตึ๊ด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 มาถึงเราก็จะม่งไปอย่างนี้ก่อน อุ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมถึงโดนล่ะจ๊ะ เอาใหม่ครับ นี่ครับม่งไปทีนึงโอ้โหแววม่งแรงมากเลยนะม่งไม่กี่ทีจะพังแล้วโคตรแรง โอเค อีกสักทีเดียวก็น่าจะระเบิดแล้วเนี่ย โคตรง่ายนะครับด่านนี้ โคตรง่ายเลยครับ เรียบร้อยฮะ เฮ้ย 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ไอ้นี่มันอะไรนะ เอกดากอนมา เฮ้ย ไอ้นี่มันบอสใหญ่เลยนะไม่ใช่เหรอ อะไรวะ โอ้มาอย่างไวครับ เอกดากอน โอเค สู้ไงวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ครับ ใครที่ดูSonic Generation ไปแล้วก็น่าจะเคยเจอนะครับตัวนี้ ตอนนั้นสู้อย่างยากลำบากเลยนะครับ กว่ามันจะชนะ กว่ามันจะแพ้ได้ โอเค อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ เราต้องตีครับ ตีครับ นี่ครับ นี่ โอเค งั้นไม่ยากแล้วครับ เราต้องหลบไอ้ดินดินนี่ฮะ แล้วก็ตีก้อนดำๆใส่ Eggman นะครับ โอเค อะไรอะไรอะไร นี่นี่ละแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนี่ครับ โดนอีกดอก นี่ครับ โดนอีกไหม ไม่โดนเลยนะครับ ตีไปไม่โดน โอ้ยหลบหลบกระสุนก่อนนะครับ ด้วยความว่องไว หลบกระสุนก่อน หลบกระสุนก่อนนะฮะ โอเคทำใจร่มๆทำใจร่มๆ ตรงนี้ต้องหลบก่อนนะครับ ตรงนี้ต้องหลบก่อน ตรงนี้ยังไม่มีครับ ตรงนี้ยังไม่มีนะฮะ เซตนี้มีหรือยัง เซตนี้มีครับเซตนี้มีแล้วครับ มีแล้วลูกเหล็กครับ โดนไปหนึ่งนะฮะ เอาเดี๋ยวนะ โดนไปสองครับ โดนไปสองโดนไปสองโดนไปอีกไหมโดนไปไหมสามไหมสามไหมโอ้โห โดนไหมครับ โดนไปเต็มๆฮะ จะตายอยู่แล้วเชียวเอ็กแมนนะฮะ แล้วก็ตรงนี้หลบไม่ได้นะตรงนี้หลบไม่ได้ไม่รู้จะหลบยังไงจริงๆนะครับ โอเค แต่เหรียญแล้วยังเหลืออยู่ยังไม่เป็นไรนะครับ ยังไม่เป็นไร ตรงนี้กระโดดหลบมาครับ กระโดดหลบลงมาแบบดิจิตอลนะฮะ โอ้โห เอาดิ เอาดิ มา อะไรต่อครับ อะไรต่อ อะไรต่อ ไหนล่ะ ไหนล่ะ ขอลูกเหล็กหน่อย ขอลูกเหล็กหน่อย ไม่โยนลูกเหล็กมาให้ไอ้ขี้โกง ไอ้ขี้โกง เอ้ย มาแล้วครับ ลูกเหล็กมาแล้ว มาแล้วครับหนึ่งนี่ครับ นี่ครับ โดนไหมครับ โดนไหมสองลูก เอ้า ระเบิดแล้วสิ ระเบิดแล้วสิ เลือดหมดหลอดแล้ว อย่าบอกว่าจะส่งหุ่นยนต์ตัวอีกตัวหนึ่งมานะ โอเค just you wait ก็พังเรียบร้อยครับ เวลาหยุดเดินแล้วนะ จบแล้วอะไรวะ ชนะด้วยความว่องไวนะครับ โอเค ได้ S ไหมS ครับ โอเค ก็ถือว่าจบไปอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ นี่พังพังพัง หัว ล้มนะครับ ใช่ เราทำได้ โอ้โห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  ดูที่พวกแกสู้สิ เหมือนมีโอกาสจะชนะฉันงั้นแหละ ช่างน่ารักจริงๆ มันทำให้ฉันรู้สึกแย่เลย ที่รู้ว่าจะไม่มีโอกาสได้เต้นแบบนั้นอีกต่อไปแล้ว และภายในแค่ 3 วัน แผนของฉันในการกำจัดพวกนายจะเสร็จสมบูรณ์ เดี๋ยวนะ 3 วันงั้นเหรอ แล้วแผนอะไรล่ะ ถ้าฉันบอกแกมันก็ไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์เนี่ยสิ รู้ไหมว่าเขาพูดว่าอะไร การเป็นส่วนหนึ่งของจุดจบเนี่ย มันแย่ยิ่งกว่าการเป็นจุดจบซะเอง บางทีมันก็ไม่เกี่ยวหรอก บางทีมันก็ไม่เกี่ยวหรอกนะ ว้าฮ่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 าเอาอีกสักด่านหนึ่งแล้วกันนะครับ ด่านที่ 12อยู่นี่นะครับ City Park Avenue ไป ได้เล่นเป็นตัวเราอีกแล้วนะครับ ตัวที่เราสร้างขึ้นมานะ ไปภารกิจในด่านนี้คือมาช่วยเหลือคนนะครับ ที่ยังตกค้างอยู่ในเมืองนี้นะครับ โอเคไป นี่ฟูแบบโอ้โหยังกับเป็นสไปเดอร์แมนนะฮะ L ไปก่อนนะครับ ตรงนี้เผาทำลาย เผาทำลายนะฮะ โอเค นี่ครับ เรียบร้อย พังให้หมด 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 นี่ครับ ยิงเข้าไปแล้วก็เผาให้หมดนะฮะ โอเค โคตรโกงนะ โอ้ผมชอบเล่นมากเลยไอ้ด่านที่มีทั้งตัวนี้แล้วก็ทั้งโซนิกนะครับ โคตรมัน อยากจะเล่นอีกจังเลย เนี่ยฮะ เผาไว้ให้หมดครับ เผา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  แล้วก็สไปเดอร์แมนไปทีหนึ่งนะฮะ และข้างล่างนั่นเหมือนมีใครเล่น Dead by Daylight คืออะไรวะนะมาเล่นอะไรตอนนี้ โอเคครับ นี้เผาไว้ให้หมดก่อนนะฮะ แล้วก็มี burst นะ burst burst นี่ครับ พยายาม burst ได้ครับ burst อ้าว แล้ว burst มาเลยเลยครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรเลยก็ไม่เป็นไรนะฮะ นี่ครับได้ burst อีกแล้วนะ ข้างบนเหมือนจะมีอะไรให้เก็บหรือเปล่า นี่ครับ burst ได้อีก burst อีกครับ โอ้ ข้างบนก็เจอ burst อีกครับ เดี๋ยวนะ burst เก็บได้อีกครับ แล้วเก็บได้อีกแล้วครับ เก็บได้อีกแล้วครับ โอ้โห มีความรู้สึกได้เลยว่าตรงนี้ต้องมีเหรียญแดงให้เก็บสักเหรียญหนึ่งฮะ มีไหม ขอสักเหรียญหนึ่งขอสักเหรียญหนึ่ง burst อ่ะ burst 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 เฮ้ย burst หมดแล้ว ไม่มีเหรียญ เอ้า เฮ้ย โอ้โห ได้เหรียญแดงเฉย โอเค ได้มาฟรีเลยเมื่อกี้ล่วงมาพอดี นี่ครับ ขึ้นมาก่อน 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 เฮ้ย เพลงด้านหลังนี่เพราะจังเลย นี่ โดนไปสิ นี่ครับ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทัน ไม่ทัน ดึงตัวไม่ทัน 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 โอเค ไปต่อครับเอ้ย ดึงตัวไม่ทันอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับ เราวิ่งได้ นี่ครับ เราวิ่งมาได้เรื่อยๆนะฮะ โอเค ฟิว โอ้โห โคตรแห่งความลื่นไหลนะครับภาคนี้ โอเค นี่ครับ ทำลายหมด ทำลายหมด ทำลายหมดนะฮะ เก็บ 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 นี่ครับ เผา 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 โอเค โอเค ไปต่อ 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 ขึ้นครับ ด้วยความรวดเร็วครับ ขึ้น ขึ้นดิ เออ ขึ้นมาต่อครับ เผาแล้วขึ้นต่อครับ แล้วก็เผาต่อครับ โอเค ดันกดดึงตัวไปแล้ว ช่างมัน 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 โอเค ไปต่อครับ โอ้โห อะไรมันจะเวอร์วังอลังการได้ขนาดนี้นะฮะ โอเค เราไปต่อนะครับ แล้วก็เผา เผา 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 โอ้โห เผาให้ราบเป็นหน้ากอง เอ้า เฮ้ย จบแล้ว อะไรวะ แล้วก็ได้แรง S นะครับ ด้วยความสวยสดงดงามนะ เพราะว่าไม่ตายเลย เฮ้ย ได้อุปกรณ์ต่างๆนานามากมายนะครับ โห อยากเล่นด่านแบบของไอตัวนี้อีกเยอะๆเลยนะ แต่ช่างมันครับ โอเค วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับด่านที่ 12 นะฮะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ให้ผมด้วยนะฮะ รอเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะ ห้ามสปอย